ทุกคนรู้ความลับของคำว่า Tarot ไหมครับ ไพ่ Tarot หรือที่เราเรียกกันว่าไพ่ยิปซีเนี่ยมีความลับซ่อนอยู่ในทุกส่วนของสำรับเลย และหนึ่งในความลับทั้งหลายนั้นก็อยู่ในชื่อของไพ่นี่เองครับ Tarot ที่เป็นชื่อของสำรับไพ่อาจมีรากศัพท์มาจากคำว่าทาในภาษาอาหรับิกที่แปลว่าเส้นทางครับ แล้วถ้าเราลองเอาคำว่า Tarot มาอ่านสลับอักษรกันเราจะได้คำว่าทอราที่หมายถึงคัมภีร์เบญจบรรณของชาวยิว ซึ่งหน้าหนึ่งของคัมภีร์เล่มนี้ก็ปรากฏอยู่ในมือขององค์สังฆราชินีบนไพ่ The High Priestess ด้วยครับ คัมภีร์เล่มนี้ว่าด้วยเรื่องของการสรรสร้างโลกของพระเจ้าตามปรัชญาต้นไม้แห่งชีวิต ซึ่งสัญลักษณ์ของผังต้นไม้นี้ก็จะไปปรากฏตามส่วนต่างๆของไพ่เช่นกันนะครับ ในแง่หนึ่งไพ่ใบนี้ก็บอกเราว่า Tarot เนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องทำนายอนาคต แต่มันคือสะพานที่เชื่อมไปสู่ภูมิปัญญาที่ล้ำลึก นอกจากนี้ชื่อ Tarot ยังปรากฏอยู่บนไพ่ Wheel of Fortune ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากเพราะอักษรเหล่านี้เนี่ยถูกสลักอยู่บนกงล้อ ซึ่งถ้าหมุนตามกงล้อไปเรื่อยๆ จะได้ข้อความภาษาละตินว่า Rota Tarot Orat Tora Ator ที่แปลได้ว่ากงล้อแห่งชะตาที่ประกาศบัญญัติของฮาทอร์ ซึ่งฮาทอร์เนี่ยคือเทพีแห่งความรักของชาวอียิปต์ผู้คอยนำทางให้กับเหล่าดวงวิญญาณผู้ล่วงลับสู่โถงแห่งการตัดสินครับ ดังนั้นสำหรับผู้ศึกษาแล้ว Tarot จึงไม่ใช่แค่การทำนายอนาคต แต่มันอาจเป็นกุญแจสู่ขุมปัญญาลึกลับของจักรวาลครับ